อ้าว <laughs> ก็ <laughs> ตอนนี้ผมกำลังปีนมะละกอนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นมะละกอที่เอ่อมันกลายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมครับเอ่อปกติแล้วเนี่ย ไอ้พันธุ์เนี่ยมันเป็นพันธุ์ที่เป็นตำส้มตำเนาะมันเป็นแขกดำหรือเปล่าที่ผมซื้อมานะที่มันเป็นยาวๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอปลูกไปแล้วเนี่ย ผมปลูกหลายต้นนะคุณแม่ก็ปลูกแบ่งไปปลูกปลูกหลายที่เลยนะครับ ทีนี้ พอปลูกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นต้นที่มีลูกเนี่ยแบบนี้นะครับ มีลูกแบบนี้ มันดกมากเลยครับ มันดกมากจน ต้องลองเอาไปตำส้มตำเอาไปแกงครับเคยใครเคยกินแกงมะละกอไหมฮะก็จะแกงใส่อาจจะเป็นแกงกะทิใส่ปลากระป๋องใส่ปลาทูมันไม่อร่อยแถมยังเหนียวนะครับตำส้มตำเนี่ยเหนียวมากเลยครับ คุณแม่ท่านก็เลยตัดทิ้งไปหลายต้นนะครับมันดกแบบนี้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่สุกนะครับมันดกแบบดกแบบนี้เลยแล้วทีนี้ พอ <laughs> ตัดทิ้งเนี่ยก็เลยเอาไว้ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับเอาไว้ต้นหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้คิดว่าเอาไว้ให้ไก่กินแล้วกันถ้ามันไม่อร่อยก็เอาไว้ให้ไก่กินสุกแล้วก็เอาไปไว้ให้ไก่กิน แต่พอมันสุกมาเนี่ย อพอผ่าไปเนื้อมันแดงครับเนื้อมันแดงแบบแดงแป๊ดเลยนะครับที่สำคัญมันไม่มีเม็ดครับไม่มีเมล็ดเลยครับไม่มีสักเม็ดแม้แต่เม็ดเดียว <laughs> แล้วทีนี้ ไม่เท่าไหร่นะครับเนื้อมันไม่เละเนื้ออร่อยหวานนะครับตอนนี้ก็เลยเสียดายกันมากนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะครับ ผมหาวิธีขยายพันธุ์อยู่นะตอนนี้ก็คือ เอ่ออยากได้อยากได้การอยากได้ตอนนะครับอยากทำที่เป็นแบบตอนนะครับแต่ว่ามันไม่มีกิ่งครับมันเป็นต้นแบบโล้นๆ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมันโล้นๆเลยครับไม่มีกิ่งไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็เลย ภาวนาให้มันมีกิ่งนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนี่นะครับมาเก็บนะครับ อืม ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่ด้วยแล้วก็เอ่อลูกสุกเนี่ยหวานแล้วก็แข็งนะครับไม่เละนะครับสุดยอดเลยนะครับ ผมก็จะ ตอนนี้เนี่ยผมเก็บจะเก็บไปฝากนะครับเก็บไปฝากแฟนนะครับตอนนี้จะไปบ้านแฟนก็เลยจะไปเก็บไปฝากหน่อยเนาะมะละกอนะครับก็จะไปสัก สองลูกนะครับลูกที่มันใกล้จะสุกนะครับไปเอาไว้สักสองสามวันมันก็สุกอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาไว้ให้ ให้กินเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> มาแบบว่าบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเจอมะละกอประเภทนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดทิ้งนะครับบางทีเราเก็บไปตำช่วงที่มันออกลูกใหม่ๆเราเก็บไปตำปุ๊บตำก็ไม่อร่อยนะครับเอาไปแกงก็ไม่อร่อยเดี๋ยวรอต้องรอดูลูกสุกนะครับลูกสุกมันอ่ะบางทีมันไปเด่นที่ลูกสุกนะครับบางทีเราเนี่ยหาพันธุ์แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็อยากรักษามันไว้อยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไม่มีกิ่งนะครับถ้ามันมีกิ่งมาตามต้นเนี่ยผมจะตอนนะครับแล้วพูดถึงกิ่งตอนนะครับพูดถึงกิ่งตอนตอนนี้ก็ ต้นมะละกอที่ผมตอนเนี่ยมันก็จะมีต้นนี้นี่ต้นข้างๆนะที่ผมปลูกตอนนั้นเป็นต้นเล็กๆนะครับตอนนี้โตแล้วนะเห็นไหมใบข้างๆข้างๆต้นกล้วยนะฮะตรงนี้นี่ข้างๆต้นกล้วยมีอยู่สองต้นครับข้างๆกันนะครับผมก็เป็นต้นตอนนี้ก็ออกดอกแล้วแหละเนาะออกดอกแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้ก็ต้นนี้ก็ <laughs> พักไปก่อนครับโหใหญ่มากครับลูกใหญ่มากเลยยอมรับเลยครับ อึบนี่ ตอนนี้ฝนก็จะตกด้วยนะ เดี๋ยวเปียกกล้องนะครับกล้องผมเปียกไม่ได้นะ อ่านั่นนะครับเป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ที่ผมปลูกนะครับตอนนั้นเนี่ยมันเป็นต้นเล็กๆครับที่ผมลงคลิปไปที่ผมปลูกนะก็จะปลูกสองต้นครับนี่ต้นนี้นะครับต้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งทางนู้นต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกติดกันครับตรงนั้นก็มีดอกแล้วแหละ อ่าแต่ว่ามันนะครับแต่ว่ามันก็คือมันมี ต้นกล้วยอยู่นะครับทำให้มันพยายามที่จะสูงขึ้นไปเลยทีนี้นะครับถ้าปลูกที่โล่งๆเนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะครับ อ่าทีนี้เนี่ยพอมันมีต้นกล้วยมันก็จะ ต้นมันก็จะออกแนวแบบสูงๆนะครับสูงๆขึ้นไปเพื่อที่จะ ไปหาแดดนะเอาชนะต้นกล้วยประมาณนั้นนะครับผมก็เวลาปลูกก็จะต้องปลูกที่แบบให้มันโล่งๆหน่อยเนาะต้นมะละกอมันชอบแบบชอบแดดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้นของแม่นะครับของแม่พันธุ์นะครับของแม่ที่ผมตอนครับก็จะเป็นต้นนี้นะเห็นไหม สูงเลยแต่ลูกดกมากนะครับผมก็เลยได้มา สองสาม กิ่งนะครับจริงๆผมปลูกไว้ฝั่งนู้นอีกสองกิ่งนะก็ต้นนี้ก็ได้พันธุ์มาแล้วสี่ สี่ สี่กิ่งอ่าสี่กิ่งซึ่งปลูกไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ พันธุ์ไม่หายแล้วลูกดกแบบนี้เดี๋ยวจะตอนเอาเรื่อยๆเพราะว่าพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยมันแตกยอดครับแต่ว่าพันธุ์ไอเนี้ย <laughs> ไอเนี้ย มันไม่แตกยอดครับมันไม่มียอดใหม่ไม่มีกิ่งครับผมซึ่ง มันเป็นต้นที่แบบโล่งมาเลยครับเป็นต้นแล้วก็มีลูกดกมากอ่า <laughs> ครับวันนี้ฝนฝนตกแล้วครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ